สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ เรื่องการจัดหมู่ EP นี้จะเป็น EP สุดท้ายของการจัดหมู่ที่ครูจะอธิบาย เมื่อคราวที่แล้วที่ครูได้อธิบายไปก็ที่ครูได้สอนไปก็คือ การ จัดหมู่ในลักษณะที่2ก็คือในลักษณะที่แบ่งกลุ่มออกเป็นกลุ่มๆก็จะมีกลุ่มละเท่ากันและไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าในเนื้อหาของการเรียนพื้นฐานนั้นเราจะออกสอบเพียงแค่กรณีที่1เท่านั้นก็คือจัดสิ่งของ n สิ่ง นะคะเนี่ย เราจะใช้สูตรนี้สูตรเดียวในการสอบเท่านั้นนะคะ สูตรนี้สูตรเดียวเลยก็คือ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact คูณด้วย r fact เราจะใช้สูตรนี้สูตรเดียวในการออกสอบเพราะฉะนั้นแล้ว EP ที่ผ่านมาไม่มีการออกสอบแต่ว่าครูสอนนักเรียนเพื่อให้นักเรียนมีพื้นฐานนะคะในการเรียนเพิ่มเติมในเทอมที่2นะเทอมที่2เราจะได้ใช้นะครูก็บอกสูตรแล้วก็ปูพื้นฐานให้คร่าวๆก่อนดังนั้นใน EP นี้นะคะเราก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดเนาะ เรื่องการจัดหมู่ ทีเดียวรวดเลยแล้วก็จบเลยนะคะ ก็จะให้นักเรียนนะคะทำไป นักเรียนควรที่จะทำไปก่อนเนาะหลังจากที่ทำแล้วก็มาตรวจสอบ โจทย์ปัญหาไปพร้อมๆกันนะคะ ใน5ข้อแรก ที่ในแบบฝึกหัดที่ได้บอกไปนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดหมู่โดยใช้สูตรปกติเป็นตัวเลขปกติดังนั้นแล้วมันก็จะไม่มีการแสดงออกของโจทย์ปัญหาแต่เรารู้แล้วว่าถ้ามันเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ ก็คือเราจะใช้สูตร n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact คูณด้วย r fact ความจริงแล้วมันไม่ได้คูณนะคะคูณเนี่ยคือข้างล่างแต่ความจริงแล้วมันต้องเรียกว่าหารด้วย r fact เข้าไปก็คือตัดกรณีที่ซ้ำออกไปนะคะเพราะว่าตัว r fact ที่เพิ่มเข้ามามันไม่ได้อยู่ข้างบนมันอยู่ข้างล่างนะคะคราวนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าข้อ1คิดอย่างไรข้อ1ก็ปกตินะคะก็คือพอเราแทนค่าสูตรมันก็จะได้5 fact นะคะส่วนด้วย2 fact แล้วก็3 fact ซึ่ง2 fact ตัวนี้มาจาก5ลบ3นั่นเองนะคะโอเคนะ1 2 3ผ่านคราวนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นเท่าไหร่เราถอย5ไปหาตัวที่มากที่สุดข้างล่างก็คือ3 fact นะคะส่วนด้วย2คูณ1คูณ3 fact นะคะตัดทอน เพราะฉะนั้นแล้วมีค่าเท่ากับ10นะคะ ถ้าหากในกรณีนี้เนี่ยหน่วยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะใช้คำว่าวิธีนะหน่วยจะเป็นวิธีนะคะดูข้อ2ข้อ2ก็เหมือนกันมันก็จะเป็น5 fact ส่วนด้วย2 fact แล้วก็3 fact เอาใหม่ เดี๋ยวงง3 fac 2 fac ซึ่ง3ในที่นี้มาจาก5ลบ2 fac นะคะ โอเคนะโอเคต่อไปมันก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ มันก็จะได้เท่ากับ5คูณ4คูณ3 fac ส่วนด้วย2คูณ1นะคะ ตัดทอน เท่ากับ10เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเห็นได้ว่าเพราะฉะนั้นแล้วจาก2ข้อนี้ก็จะเห็นได้ว่า5เลือก3มันจะเท่ากับ5เลือก2มันจะมีข้อที่เท่ากันนะคะมาดูต่อค่ะข้อ10ข้อ3 10เลือก3ก็เอา10 fac ใช่ไหมคะส่วนด้วย7 fac แล้วก็3 fac แบบนี้นะคะ อย่างที่บอกก็คือ7มาจาก10ลบ3นะคะ มันก็จะเท่ากับ7โอเคต่อนะคะมันก็จะกลายเป็น10คูณ9คูณ8คูณ7 fac นะคะส่วนด้วย7 fac แล้วก็3คูณ2คูณ fac ตัดทอน3 1 3 3 3 9 2 1 2 2 5 10เพราะฉะนั้นมันก็จะมีค่าเท่ากับ5คูณ3คูณ8มีค่าเท่ากับ3 1 3 120วิธีเนาะ คือต้องขอเช็คหน่อยหนึ่งว่าครูคิดถูกหรือเปล่า คะ โอเคต่อ พอเห็นอันนี้ปุ๊บมันก็คือ8 fac แล้วก็2 fac แล้วก็6 fac นะคะที่มาของ2 fac ก็คือ8ลบ6นั่นเองนะหลังจากนั้นปุ๊บมันก็จะมีค่าเท่ากับ8คูณ7คู่ตัด6ไปเลยนะคะส่วนด้วย2ตัดทอนออกไปซะมันก็จะเท่ากับ28นะแล้วอันนี้ข้างล่างนี้ก็คือ2 fac ใช่ไหม ส่วนด้วย6 fac ป่ะ6 fac ส่วนด้วย2 fac ซึ่ง6ก็มาจาก8ลบ2นั่นเองนะคะ แล้วก็จะได้เท่ากับ8คูณ7ส่วนด้วย2ตัดทอน2 1 2 2 4 8เท่ากับ28วิธี 28 วิธี นักเรียนค่ะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า2อันนี้ก็จะทำไมเท่ากันเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือ8 6จะเท่ากับ8 2ผลลบของมันเนี่ยคู่ลบ มันจะมีค่าเวลาเราถอยออกมามันจะเข้ากันนะคะ คราวนี้ในตัวอย่างถัดมานะคะอีก5ข้อหลังเนี่ย มันเป็น การ อะไรอ่ะการ หาโจทย์ปัญหาซึ่งข้อ6กับข้อ7ครูเคยสอนไปแล้วเมื่อ EP ก่อนหน้านี้แต่วันนี้เนี่ยก็จะมา ย้ำให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการย้ำอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับเป็นการทบทวนละกันนะคะ ซึ่งข้อ6เขาบอกว่าจงหาวิธีที่จะจัดทีมบาสเกตบอลของ นักเรียนนะคะจากนักกีฬาบาสเกตบอล10คนอย่างที่เคยสอนไปก็คือ นักกีฬาบาสเนี่ย นักกีฬาบาสเท่าไหร่มี1ใน1ทีมก็จะมี5คนเนาะ1ทีม มี5คน ใช่ป่ะ มี5คนเพราะฉะนั้นแล้วมีอยู่10คนเราเลือกออกมา5มันก็จะได้เท่ากับ10แฟกส่วนด้วย5แฟกแล้วก็5แฟกซึ่ง10แฟกมาจาก10ลบ5นั่นเองขอโทษค่ะ5แฟกมาจาก10ลบ5นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะได้เท่ากับ10คูณ8คูณ7คูณ6คูณ5แฟกส่วนด้วย5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1คูณด้วย5แฟก ตัดทอนเลยจ้า5 2 10 4 1 4 4 2 8 3 1 3 3 2 6ตัด2 2 1 2ตัด2เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือ เท่าไหร่5 2 10 4 8อุ้ยขอโทษค่ะ <laughs> ไปไกลเลย โอเคขอใหม่อีกทีได้ไหมแป๊บหนึ่งนะ มันก็จะได้เท่ากับ2คูณ2คูณ7เนอะ2 2 4แล้วก็คูณด้วย5 1 5 5 2 10 4 1 4 4 2 8 3 2 6คูณด้วย7 14คูณ2นะคะ14คูณ2ใช้เครื่องคิด เลข ครูใช้เครื่องคิดเลขไปเลยนะคะจะได้ไม่ผิดนะ 19อ๋อก็ว่าอยู่ลืมตัวไหนลืม9เห็นไหม นักเรียนเนี่ยคือข้อที่เราจะผิดพลาดได้นะคะ ลืม9ขอแทรก9ไว้ตรง ขอแทรกใหม่นะคะ ขอแทรกใหม่เอาใหม่นะมันก็จะกลายเป็น10คูณ9คูณ8คูณ7คูณ6คูณ5แฟกส่วนด้วยนักเรียนค่ะนักเรียนต้องระวังนะคะอย่าให้เป็นเหมือนครูนะคะ ตัดทอนนะ5 1 5 5 2 10 4 1 4 4 2 8 3 1 3 3 2 6 2ตัด2นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเท่ากับ2คูณ2คูณ7คูณด้วย9ซึ่งจะได้เท่ากับ252วิธีนี่ขนาดทำมาหลายครั้งแล้วนะคะ เนาะยังแบบเรายังต้องตรวจสอบเลยใช่ไหมนะตรวจสอบดีๆสักเล็กน้อยนะความจริงแล้วครูได้ทำการทดลองในการคิดมาหลายครั้งแล้วแต่ว่า ตอนที่สอนหน้าจอเนี่ยก็คือสอนครูอยากสอนสดแบบว่าอธิบายวิธีการคิดให้นักเรียนเห็นไปเลยนักเรียนจะได้เข้าใจนะคะ ข้อ7เขาบอกว่ามีหน่วยงานหนึ่งต้องการรับสมัครคนงานชายใช่ไหม3คนและคนงานหญิงเนี่ย2คน ถ้ามีผู้สมัคร ที่เป็นผู้ชายเนี่ยมาสมัคร5คนแล้วผู้หญิงมาสมัคร4คนจงหาวิธีการที่หน่วยเลือกตั้งนั้น หน่วยงานแห่งนั้นจะเลือกคนงานดังกล่าวเข้าทำงานได้ครบตามต้องการนักเรียนขาในโจทย์ในลักษณะนี้เนี่ยมันจะใช้วิธีการจัดหมู่ที่ต่างกันเพราะอะไรเพราะว่าผู้ชายมันก็จะอยู่ในเคสกลุ่มหนึ่งแล้วเขาก็ต้องการแค่จำนวนในผู้ชายที่คือเลือกมาแล้วก็ผู้หญิงก็จะอยู่ในเคสอีกกลุ่มหนึ่งนะดังนั้นแล้วถ้าหากว่ามันเป็นการจัดหมู่โดยใช้วิธีการที่ต่างกันนั้นให้เรานำมันมาคูณกันได้เลยนะคะคราวนี้เราก็มาดูกันค่ะหน่วยงานนะคนงานชาย มาสมัคร5เลือกเท่าไหร่คะเลือก3ใช่ไหมคนงานหญิง มาสมัคร4คน เลือก2คน ดังนั้นแล้วคนงานชายมันก็จะเป็น5แฟกใช่ไหม ส่วนด้วยเท่าไหร่คะส่วนด้วย2แฟกแล้วก็3แฟกซึ่งอันเนี้ย มันหมายถึง5ลบ3นั่นเองนะคะ มันก็จะได้เท่ากับ5คูณ4คูณ3แฟกส่วนด้วย2คูณ1คูณด้วย3แฟกตัดทอนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วมีค่าเท่ากับ 10 วิธี ในขณะที่คนงานผู้หญิง มี 4 ใช่ไหม มี 4 มี 4 เลือก 2 นะคะซึ่งตรงนี้ก็คือ 2 ซึ่งตรงนี้ก็คือ4 ลบ 2 นั่นเองนะคะมันก็จะได้เท่ากับ4คูณ3คูณ2แฟกส่วนด้วย2แฟกแล้วก็2คูณ1ตัดทอนเลยจ้าตัด2 1 2 2 2 4เพราะฉะนั้นแล้วจะได้เท่ากับ6วิธีนำ2กรณีนี้นะคะมาคูณกันเลยเพราะฉะนั้น10คูณ6เดี๋ยวขอใช้สี ใหม่10คูณ6เท่ากับ60วิธีแบบนี้เลยนะคะ พิจารณาดูดีๆนะสังเกตดูดีๆต่อไปข้อ8เขาบอกว่าจะเลือกเด็ก3คนจากเด็กกลุ่มหนึ่งมี10คนเพื่อนำมาทำความสะอาดห้องเรียนจะได้กี่วิธี ในโจทย์ step นี้ก็จะเป็น basic พื้นฐานเนาะในการคิดก็คือเรามีเด็กอยู่ เท่าไหร่จะเลือกได้ เรามีเด็กอยู่10คนใช่ไหมคะ แล้วเราก็เลือกมา3ดังนั้นแล้วมันก็จะ10ลบ3เหลือ7แล้วเราก็เอาตัว R มาลบเข้าไปอีกทีหนึ่ง จะได้เท่ากับ10คูณ9คูณ8คูณ7แฟกส่วนด้วย7แฟกคูณ3คูณ2คูณ1ตัดทอนเห็นไหมคะ3 1 3 3 3 9 2 1 2 2 4 8เท่ากับ10คูณ3คูณ4เท่ากับ120วิธี นี่คือคำตอบค่ะ ลองลอกดีๆนะลองเช็คดีๆนะ ต่อมาค่ะข้อ9เขาบอกว่า ในกล่องใบหนึ่งมีลูกแก้วขนาดเดียวกัน9ลูก แบ่งเป็นสีแดง4ลูกสีน้ำเงิน3ลูกสีขาว2ลูก สุ่มหยิบขึ้นมา3ลูกจงหาจำนวนวิธีที่จะหยิบลูกแก้ว3ลูกที่ทำไมคะสีแตกต่างกันหมดเมื่อเรารู้แล้วว่ามันแตกต่างกันเขาถามหาความแตกต่างดังนั้นแล้วเราจะต้องนำเคสทั้งหมดมาคูณกันถูกต้องไหมคะแต่คราวนี้ในกรณีทั้ง3กรณีนะในกรณีนี้เขาบอกว่าอยากจะได้ลูกแก้วที่สีต่างกันแล้วในกล่องมันมีลูกแก้วทั้งหมด3สีพอดีแต่มี9ลูกดังนั้นแล้วเราก็พิจารณาเป็นเคสไปได้เลยวิธีการก็คือเรามาดูกันค่ะสีที่1ก็คือสีแดงสีแดงมี4ลูกครูขอหยิบมาลูกเดียวพอนะคะสีน้ำเงินครูมี3ลูกครูก็ขอหยิบมาลูกเดียวแล้วสี สุดท้ายคือสีขาวมี2ลูกครูขอ1ลูก เห็นไหมคะว่ามันเป็นการเรียงที่ มันทำไมมันเป็นการเรียงที่มันใช้ขั้นตอนในการแบบคุยเขาเรียกว่าคูณกันนะคะเราก็จะมาค่อยๆถอดไปเลยทีละขั้นตอนซึ่งวงเล็บแรกมันก็คือ4 fac ส่วนด้วย3 fac นะคะ โอเคนะ4 fac ส่วนด้วย3 fac ซึ่งมันก็มาจากเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังทีหลังนะคะครูขอเขียนรูปให้มันสวยงามก่อน ตัวนี้มันก็คือ วงเล็บต่อมา3 fac ก็คือส่วนด้วย2 fac แล้วตัวสุดท้ายก็คือ2 fac นะคะ2 fac ปกติส่วนหนึ่งซึ่งส่วนหนึ่งนั้นปกติแล้วเขาไม่เขียนเขาไม่นิยมเขียน มันเป็นจำนวนเต็มถูกไหม เพราะฉะนั้นก็เป็น2 fac ธรรมดาปกติคราวนี้เรามาดูกันค่ะว่าในแต่ละ ท่อนนี้มันมาอย่างไง4 fac ส่วน3 fac ทำไมถึงเป็น3 fac 3 fac มาจาก4ลบ1ใช่ไหมแล้วคราวนี้เสร็จปุ๊บเราต้องคูณ r ก็คือ fac เดียวเข้าไปอีกตัวหนึ่งซึ่ง fac เดียวก็มีค่าเท่ากับ1 1คูณเลยก็เท่ากับตัวนั้นเพราะฉะนั้นแล้วก็จะไม่เขียนก็จะเขียนแค่3 fac 2ก็เหมือนกัน2 fac ก็เหมือนกันไอตัวนี้ก็เหมือนกันก็มาจาก3ลบ1ซึ่งจะได้2 fac เห็นไหมคะแล้วก็คูณด้วย fac เดียวซึ่ง fac เดียวครูก็ไม่เขียนมันก็จะเหลือแค่นี้ นะคะส่วน2เนี่ยไม่ต้องพูดถึง2ลบ1มันใช่เท่ากับ1อยู่แล้ว1คูณ1ก็ยังไงก็มีค่าเท่ากับ1ดังนั้นแล้วก็ไม่เขียน โอเคนะคะคราวนี้เสร็จปุ๊บเราก็มากระจายนักเรียนขาครูจะบอกว่า ถ้าสมมุติว่าเราตัด fac ถ้าเราตัด fac การที่เราจะตัด fac นั้น เราจะตัดได้ก็ต่อเมื่อ ตัว fac มันเท่ากันทั้งหมดเลยเท่ากันทั้งข้างบนข้างล่างดังนั้นถ้าเราจะตัดเราก็ตัดนี่ได้เลย นะคะมันจะไม่เหมือนกับตัดทอนที่แบบ2 1 2 3 6อย่างเงี้ยเราเอา3ไปตัด6ได้อีกมันจะไม่เหมือนกันนะคะมันตัดได้แค่ทีเดียวครั้งเดียวดังนั้นแล้วมันก็จะเหลือแค่4 fac มันก็จะเป็น4คูณ3คูณ2ได้เท่ากับ เท่าไหร่4คูณ3คูณ2 24วิธีป่ะ4คูณ3คูณ2ใช่จริงๆด้วยเท่ากับ24วิธีนะคะ หรือถ้าหากว่าเราจะคิดให้มันละเอียดรอบคอบขึ้นนิดนึงก็เดี๋ยวจะทดให้ดูตรงนี้นะมันก็จะเป็น4คูณ3ใช่ไหม fac ส่วนด้วย3 fac เห็นไหม คูณกับ3คูณ2 fac ส่วน2 fac ตัดเห็นไหม2 fac ไม่มีตัวตัดก็เป็น2คูณ1ปกติมันก็คือเท่าไหร่มันก็คือ2ดังนั้นแล้วมันก็จะเป็น4คูณ3คูณ2เห็นไหมคะว่า2อันเนี้ย มันมีค่าเท่ากันตัดได้ โอเคนะ ต่อมาข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายเขาบอกว่าให้นักเรียนห้องหนึ่งที่มี30คนเลือกตัวแทนห้อง5คนโดยใน5คนนั้นจะต้องมีหัวหน้าห้องรวมอยู่ด้วย ใช่ป่ะอันนี้มันก็จะอารมณ์แบบเคสในกรณีแบบประมาณว่า ต้องแยกหัวหน้าห้องออกมาเพราะฉะนั้นแล้วหัวหน้าห้องในห้องน่ะมี1คนเราเลือก1คนเลย ที่เขาเป็นหัวหน้าห้อง จากนั้นเนี่ย ใน30คนเราเลือกออกมา1คนแล้วเพราะฉะนั้นเรามันจะเหลือ29ใช่ป่ะ แล้วจากใน5ออกมา1มันก็จะเหลือ4เอามันมาคูณกันเพราะฉะนั้นแล้ว ก็คือนำ29มาจัดหมู่ ถูกป่ะมันก็จะได้เท่ากับ ถ้าหากว่าใครงงว่าทำไมเพราะว่า1มันก็คือ1เนี่ยมันก็ติดคูณอยู่มันก็เป็นคูณอะไรมันเป็นเอกลักษณ์การคูณอยู่แล้วคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นถูกไหมคะมันก็จะเป็น1คูณติดเอาไว้ คูณกับ29คูณ28ใช่ไหม คูณ27คูณ26คูณ25แฟก ส่วนด้วย25แฟก คูณ4คูณ3คูณ2 25มาจากไหน25มาจาก29ลบ4แฟก4แฟกมาจากอันนี้นะคะโอเคนะหลังจากนั้นปุ๊บตัดต่อตัด3 4 4 1 4 4 7 28นะคะ3 1 3 3 1 3 3 9 27 2 1 2นะคะแล้วก็เป็น13แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะมีค่าเท่ากับ29คูณ7คูณ9คูณ13ได้เท่ากับ 23,751 วิธีค่ะ โอเค ในการเฉลยแบบฝึกหัดเรื่องการจัดหมู่นั้นก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับนักเรียนนะคะสามารถ ดูย้อนหลังคลิปการสอนของครูนะคะได้นะคะ ได้ตลอดเลยดูย้อนหน้าย้อนหลังได้เลยในสัปดาห์หน้านะคะเริ่มสัปดาห์ใหม่ครูจะขึ้นเรื่องความน่าจะเป็นนะเรื่องความน่าจะเป็นเป็นเรื่องสุดท้ายของบทนี้แล้วเราจะสอบเก็บคะแนนครั้งที่2ไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย